กราบสบายดีทุกคน มื้อนี้ไหลลงมาบ้านเนาะ ไหลลงมาเมืองโขง บ้านหางโลงเนาะ บ้านเมือง บ้านดอนโลง อ่า เมืองโขง แขวงจำปาสัก มื้อนี้ อ่า ไหลลงมาคือจั่งซั้นแล้วก็มาถึงในช่วงเกี่ยวข้าวเนาะ มาช่วยเกี่ยวข้าวเอื้อย ช่วยปั่นข้าว ช่วยเพิ่นเนาะ เพราะว่าพี่อ้ายเฮ็ดบ่ค่อยได้ เพิ่นเจ็บแอวแหน่ แล้วก็บ่สำบายแหน่เนาะ ถือว่ามื้อนี้ก็ได้ถือโอกาสมาช่วยเวียกเพิ่น ส่ำที่ว่าช่วยได้เนาะ สองสามวันก็สิกลับคืนต่าวเมือคืนเนาะ ในเมืองพู้นแหล้วเนาะ อันนี้ก็บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านดอนโลงเด้อ บรรยากาศกำลังดี ค่อยค่ำยามแลง สามสี่โมงพี่น้อง ตอนนี้กำลังย่างเมือนาเนาะพี่น้องเนาะ อู้ ข้าวเพิ่นเต็มเล้า เพิ่นก็ค่อนข้างว่าเก็บเกี่ยวข้าวก็บางคนก็แล้วไปแล้วเนาะ บางคนก็ยัง บางคนก็อาจสิยังอยู่แต่ว่าบ่หลายเนาะ เอ้ บรรยากาศทางเมือนาเด้อพี่น้องเด้อ ชื่อว่านาของข้าพเจ้าก็อยู่พู้นแหละ ใกล้ๆป่าช้าพู้น ใกล้ๆป่าช้า เฮ็ดสังสวรรค์ เฮ็ดสัง โอ้ ตาแซ่บเนาะ เมื่อขนข้าวซอยไอ้บุญก่อน เขา เขาฟ้าว เขาฟ้าว บ้านเฮาก็เวลากายกันก็เอิ้นกันกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาเก็บกู้เกี่ยวข้าวแล้วก็ซ้ำข้าวแล้วก็มีการต้มเป็ดต้มไก่นะ ซุ่มกันกิน ม่วนว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ทางเมื่อยเมื่อนาเนาะ นี่บ้านเฮาก็จะมีเล้าเนาะใส่ข้าวแล้วก็ปูห้ำใส่ข้าวคือกันเนาะ เวลาปั่นเวลาสีเวลาป่นแล้วก็เป็นข้าวเปลือกข้าวสารแล้วก็จะเอามาไว้ในเล้าในเงียซี้เนาะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง คิดเห็นแต่คราวยังน้อยพี่น้องเอ้ย แต่คราวยังน้อย ບ່ອນເຄີຍຢູ່ເຄີຍເຊົາ ຊີວິດຕິດດິນພີ່ນ້ອງ ອືມ ລ້ຽງເປັດລ້ຽງໄກ່ ເຮັດໄຮ່ໄຖນາ ຫາປູຫາປາ ບ້ານເຮົາກໍແບບນັ້ນແຫຼະ ໄປພຸ້ນກິນປາ ມາພີ້ກິນເຂົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີ້ນກັນ. ອັນນີ້ເຮົາກໍໃຊ້ຊີວິດ ເກືອບວ່າ ເກືອບວ່າມາທ່ອງຊີวิตนะ ท่อง ท่องชีวิตนะเนาะ ຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍຈົນໃຫຍ່ ມື້ນີ້ເຮົາໄດ້ຫວນກັບຄືນມາແລ້ວ ເຮົາມາເຫັນ ຄິດເຫັນອະດີດ ບູຮານເພິ່ນວ່າຄິດຮອດຄົນຕາຍເສยดายผู้ยัง ເອີ ຄິດຮອດຜູ້ຕາຍຈາກໄປ ພໍ່ແມ່ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ເສຍດາຍຜູ້ຍັງ ບາງຄົນກໍບອກໄລ່ໃສ່ຟັງ ບາງຄົນກໍບອກຍາກສອນຊາ ເອີ ເຖົ້າມາແລ້ວກະ ເມື່ອເຮົາເຕີບໂຕມາແລ້ວກະຄິດຮອດລູກຮອດຫຼານ ຮັກລູກຮັກຫຼານ ຄືເຮົາມາຊີ້ແຫຼະ ມີຫຍັງກໍຢາກໃຫ້ຢູ່ໃຫ້ກິນ ບໍ່ມີແນວຂອງຝາກຂອງຕ້ອນ ເຂົາເຈົ້າເຫັນໜ້າເຮົາເຂົາກໍດີໃຈຈັ່ງຊີ້ນະ. ມື້ນີ້ກໍຖືໂອກາດມາກ່ຽວເຂົ້າ ປັ່ນ ປັ່ນເຂົ້າແລ້ວ ປົ່ນເຂົ້າແລ້ວກໍຊິໄດ້ກັບເມືອໃນເມືອງພຸ້ນແລ້ວ ເຮັດວຽກເຮັດງານສູ້ຊີວິດຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ວ່າທໍ້ກັບວຽກກັບການກັບງານ ກໍຄິດເຫັນທາງບ້ານເດີພີ່ນ້ອງເດີ ວ່າເພິ່ນກໍອາດຊິຍັງລຳບາກກວ່າເຮົາອີກ ເພາະສະນັ້ນແລ້ວກໍຄັນຄິດເຫັນຍາມທໍ້ຍາມຖອຍຍາມເມື່ອຍ ກໍຄິດເห็ນທາງບ້ານກໍອາດຊິມີກຳລັງໃຈເນາະ ອາດຊິມີກຳລັງໃຈສູ້ງານເດີ. ອ່າ ສຳລັບຄົນທີ່ຢູ່ສະຫວັນວຽງຈັນກໍດີເນາະ ແຂກ ອ່າ ທີ່ໄປຈາກບ້ານຈາກເມືອງໄປດຳລົງຊີວິດໄປມີຄອບຄົວຢູ່ບ່ອນອື່ນກໍດີເນາະ ທີ່ວ່າຄິດຮອດບ້ານຮອດເມືອງ ກໍໃຫ້ເห็ນພາບນີ້ກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ຫວນຄຳນຶງເຖິງບ້ານເກົ່າເນາະ ບ່ອນບ້ານນອກຂອກມີ ບ່ອນເຮົາເຄີຍຢູ່ເຄີຍໃຫຍ່ເຄີຍຜູກອູຢູ່ຜູກອູ ເຄີຍນອນເນົາໃນແຖບຕັກຂອງພໍ່ຂອງແມ່ນີ້ແຫຼະ ຍາມທໍ້ຍາມໝົດກຳລັງໃຈກະຄິດເຫັນເພິ່ນ ແມ້ແຕ່ວ່າເພິ່ນຊິໄດ້ຈາກໂລກນີ້ໄປກະ ກະຕາມເນາະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍຍັງຢູ່ໃນໃຈເຮົາສະເໝີເນາະ. ຖ້າມີເວລາມີໂອກາດກໍມາຢາມບ້ານແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ຮອດນາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຮອດນາປ່າຊ້າ ນີ້ນາ ກໍຍັງສີ່ຫ້າໄຮ່ເນາະນານີ້ ຖືວ່າກ່ຽວປຸ້ມໃຫ້ມັนຊ້ຳໃຫ້ມັນແລ້ວ ແລ້ວກໍຈະປັ່ນຈະປົ່ນຫັ້ນແຫຼະ. ອັນນີ້ມັນເຂົ້າ ໂອ້ ກ້ອງບໍ່ຢາກແຈ້ງປານໃດພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເຂົ້າເນາະ ຫຼັงจากที่ว่าເກັບມາໃສ່ໂຍໃສ່ຍະສາງແລ້ວກໍແບບນີ້. ສະໄໝກ່ອນຫັ້ນແມ່ນມັດ ກ່ຽວກໍກ່ຽວງາມກ່ຽວດີເນາະແຕ່ກີ້ເນາະ ບໍ່ຄືດຽວນີ້ ດຽວນີ້ນະກ່ຽວວ່າແຕ່ອອກ ເອົາຈັກຕັດແລ້ວກໍມັດມັດມັດ ແລ້ວກໍວ່າມັນແຫ້ງແລ້ວກໍເອົາມາເຂົ້າເລົ້າຈັ່ງຊີ້ໄວ້ ແລ້ວກໍກຽມປັ່ນ ກຽມເອົາເຂົ້າເປືອກເຂົ້າສານຂຶ້ນເລົ້າໂລດເນາະ ສະບາຍ ບໍ່ຄືແຕ່ສະໄໝກ່ອນ ສະໄໝກ່ອນນີ້ໂອ້ຍ ຍາກຫຼາຍເຕີບ.
นี่ก็ต้นบักขาม สมัยก่อนแบบนี้แหละสมัยก่อน แต่ก่อนมีเถียงอยู่บนนี้เนาะ แล้วก็เฝ้ากา บ่อนหันก็มีกกบักสีดาเนาะ เฝ้ากาขึ้นบักสีดากินตกกกบักสีดา จนว่าลุงไดเนาะ ฝากถึงลุงไดนี่เด้อ ที่อยู่เมืองมุนเนาะ เมืองมุนลาปะโม เพิ่นแต่งเพลงให้ว่า อ่า ทองล้อ เอ่อ ขา อิหยัง เราว่าขาพร ทองร้อนกกตกกกสีดา แขกจ๋า เอายาเสียงเดมาใส่ แต่ว่าเราแต่งเพลงให้ ตกบักสีดาเอิ้นให้เขาซอยก็บ่ได้ เขาก็บ่ได้ยินเนาะ เพราะแนวว่ามันตกไปแล้วมันก็จุก ปากบ่ออก จุก อืม นี่บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ทุ่งไร่ทุ่งนาชีวิต บ้านเกาะบ้านรอนพี่น้องเอ้ย ก็ประมาณนี้แหละ ฟ้าครึ้มๆจักหน่อยเนาะ สิแหละ เอื้อยกับพี่อ้ายอยู่เนาะ เพิ่นเกี่ยวข้าวอยู่ เก็บข้าว อ่านมาทางนี้ก็สิแจ้งๆหน่อยหนึ่ง แต่ว่าไปทางพุ่นก็จะครึ้มๆ เพราะตอนนี้ฟ้าครึ้มๆเนาะ บ่ค่อยแดดปานใด ไอ้บุญว่ามันบ่ บ่ บ่ได้เรื่องหรอก แม่งกินนายแค่มึงทานว่ะ <laughs> เออ นี่ เอื้อยกับพี่อ้ายเด้อ เกี่ยวข้าวเนาะ ตากแห้งแล้ว มีแต่สิมัด บรรยากาศเบื้องนั่นก็เป็นวังน้ำ เบื้องข้างนั้นแนมไปก็จะเป็นฝั่งกัมพูเชียเนาะพี่น้อง กัมพูเชีย ฝั่งข้างนั้นกัมพูเชียเด้อ ไปยืนอยู่ข้างนั้นแล้วก็เห็นวังน้ำ แล้วก็แนมไปจะเห็นกัม- ฝั่งกัมพูเชียเนาะ ตอนนี้ก็ฮอดในฮอดหน้าแล้ว ก็ยังมีหลายคนเนาะที่เกี่ยวบ่ทันแล้วเนาะ ยังบ่หลายเนาะ อืม ทุ่งไร่ทุ่งนา โอ้ย บรรยากาศ งัวควายไปเขา ตัว ตัวนั้นมีลูก มีลูกคาท้องตัวนี้ หมอนี่กำลังใหญ่ กำลังเป็นสาว กำลังขนเขา โอ้ย มื้อนี้จะกินต้มกบเลยเนาะ คือสิคักเนาะ
ได้สามโตได้กระโลกอย่างนี้แล้วแกง
โต โอ้ย โอ้ย พอดี แกงใส่หน่อไม้ มีกบ มี อ่า มีอันนั้น มีกบ แล้วก็ปูใส่น้ำ แล้วก็ เฮ้ย แล้วก็ใส่แม่กีน่ายน้ำ คักคักคัก คุ้มอีกสองมื้อน่าจะแล้วแล้วก็ปั่นเลย ปั่นแล้วก็สิเลือดแปลงไปจักหรอก เนาะวานาบูเนาะ เบียร์จักหาล่างบ่ <laughs> ใหญ่ใส แล้วสิมาเถอะ เออขอแต่ว่าจัดการให้ข่อยแล้วข่อยสิลกให้หรอกแต่ว่าข่อยข่อยข่อยเฮ็ดข่อยบ่เฮ็ดตัวนั้น เออบ่เว้าดอกแต่ว่าข่อยเว้าพะโล้เล่นไปจะกินหยังก็กินไปข่อยบ่ยากดอก นี่เด้ควายงัว หมอใหญ่เฮ็ดเฮ็ดเป็นบ่ว่าใหญ่แล้วเฮ็ดเป็นบ่ โอ้ เฮ็ดให้น้องไผ่กินบ่ โอ้บำรุงน้องไผ่บ่ <laughs> สิมิดีคือสิมิดีคือ ขนเขารอบสุดท้าย เมื่อแกงหน่อไม้กิน อ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สำเร็จไปอีกงานหนึ่ง ตอนนี้กำลังกลับพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วแล้วเฉพาะมื้อนี้เนาะมื้อมื้อมื้อหน้าก็ยังยังอยู่บ่ทันแล้วหรอก เขาสิปั่นได้นี่เนาะ ปั่นเขานี่ มื้อนี้ถ้าว่ามื้อนี้แล้วแล้ว แล้วมื้ออื่นสืบต่อ คาดว่าประมาณสองมื้อให้มันแล้วแล้วก็ปั่น นี่ก็ขี่รถไถเมื่ออู้ ก็ฟัดก็เฟื่อง ไปใส่ หมอต้องนั่งกินเดือดก้อยเป็ดอยู่ ใส่ซะดิ โอ้ เส้นทางอยู่อยู่ในหลอนในกอกับแบบนี้แหละ มีแต่รถจักรกับรถไถเที่ยว อ่า ตอนนี้กำลังขี่รถไถกลับเพื่อนเนาะ หลังจากมาเกี่ยว ขนเขา มัดเขาเนาะ แล้วก็ขนใส่เหล้าไว้ อีกประมาณมื้ออื่นมื้อจะปั่น ได้บ่เนาะไหม มันค่ำเนาะ มันบ่เห็นหูมันค่ำเลย ไปหาแต่ตอนไปใครอยู่หรอก หอดเพื่อนนะพี่น้องหอดเพื่อนนะ หอดเพื่อนแล้ว หอดเพื่อนแล้วบัดนี้ สลามเลี้ยงกล้วย หอดแหละหอด หอดเพื่อนแล้วเมื่อยเมื่อย ฮะไผมานอนอยู่ยิก นี่นะเอ๊ะ เพื่อนไหนพี่น้อง เอารถจอดบัดนี้ มันแคบแล้วเนาะมันเอาเขาจอดยาก ระวังเด้อ บทเรียนมีมาหลายเด้ นิ้วโป้ไปตามเอาไม้นี่แม่นขาดปุดวะนะ เอารถเขาจอดไว้พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง กราบสบายดีตอนเช้า มื้อวานนี้ บ่ได้ถ่ายเนาะ เนื่องจากว่าแบตเตอรี่เบิด เพราะว่า ไฟดับ บ้านนอกบางเทื่อก็ไฟดับพี่น้องเอ้ย ไฟบ่มา บ้านดอน คันสีลมลมฝนฝนนี่ก็หน่อยหนึ่งก็แม่นไฟบ่มาโลด เนาะ แล้วก็เมื่อยแหน่ก็กินข้าวก็เลยว่าบ่ได้ถ่าย ข้าวไฟ มันก็แสงบ่ได้แหน่มันก็มืดเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่าย ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ตอนแจ้งมื้อนี้ก็สิได้เมือนาคือเก่าไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำคือเก่าหั้นแหละเนาะ ไปตัดข้าวเนาะ เออ ตัดข้าวตัดน้ำคือเก่า กินข้าวกินน้ำเตรียมออกไร่ออกนาคือเก่า เพราะว่าคุมข้าวให้มันแล้วเนาะ สิได้ปั่นสิได้พัดให้มันแล้ว โอเค นี่บรรยากาศตอนเช้าอยู่แคมป์หนองทาเนาะ นี่คือบรรยากาศ ยามเช้า ຂອງບ້ານເຮົາເນາະ บ้านดอนโลง เมืองโขง แขวงจำปาสัก บ้านดอนบ้านเกาะก็สิประมาณนี้เนาะ อันนี้ร่อนที่เราเห็นอยู่นี่ทางหน้านี่แม่นมันเป็นร่อนที่ว่า เป็นร่อนเป็นเกาะที่ว่ามันผุดขึ้นแล้ว เป็นร่อนเป็นเกาะที่ว่ามันบ่มีเรือนคนเนาะ บ่มีเรือนคนอาศัยอยู่เนาะ สิมีก็มีแต่ว่าเราปลูกผักเนาะ พืชการเกษตรต่างๆเนาะ ก็เป็น ปลูกบักพริกบักเขือเนาะ ปลูกผักปลูกนางต่างๆหั้นแหละ แล้วก็เลียบจั่งซี้ก็สิเป็นปลูกบักพริกบักเขือหั้นแหละเนาะ เครื่องอยู่ของกินหั้นแหละเนาะ แต่กี้ร่อนตัวนี้นี่มันร่อนใหญ่เป็นใหญ่เดะนี่ มันเพมันพังเป็นวังน้ำไปเบิดหั้นนะ เอ้อ ด้วยกาลเวลาเนาะ มันบ่เที่ยงเนาะ แม้แต่ร่อนก็ยังบ่เที่ยง ชีวิตคนเราก็บ่เที่ยงคือกันแหละ มีการผันเปลี่ยนไปตามธรรมชาติ การเซาะ กัดเซาะของน้ำก็เฮ็ดให้ร่อนนี่เพพังไปเนาะ อ่า บางร่อนก็เพเป็นวังน้ำ มูนขึ้นมาใหม่จั่งซี้ก็มีเนาะ เขาเอิ้นว่ามูน ทรายมาต้อมมาโฮมกันแล้วก็เกิดเป็นร่อนขึ้นใหม่ก็มี ร่อนเก่าก็เพไปก็มีเนาะ จั่งซี้แหละ วิถีชีวิตบ้านเรา บ้านเกาะบ้านดอนพี่น้อง บรรยากาศ <coughs> เตรียมเมือนาก่อนพี่น้องเอ้ย ฟ้าวเมือนาเพราะว่าย้านเอื้อยท่า หากินข้าวกินน้ำเมือ เตรียมเมือ มื้อใดปั่นข้าวแม่ไล
บ่ทันจักนะ เกี่ยวยังหลายเติบ
ยังหลายเติบเนาะ
อืม
<coughs> คันหลายเติบย้าน ย้านแม่นลองแล้วพู้นบ่จัก อีแม่เกือเป็ดเกือไก่
มื้อนี้ เรามามัดข้าวให้ บ่าวใหญ่เนาะ หลังจากกินข้าวเช้าแล้วก็มามัดข้าวให้บ่าวใหญ่ เพราะว่าว่าสิไปตัดข้าวหั้น ว่าสิไปตัดข้าวหั้น จักรตาย คันจักรตายแล้วแปลงบ่ได้ แปลงบ่ทันแล้ว ก็เลยว่ามามัดข้าวให้เพิ่น แล้วให้บ่าวใหญ่ไปตัดข้าวให้เนาะ หาให้บ่าวใหญ่ไปตัดข้าวให้พี่น้อง ได้ย่างมาออกนอกมาออกออกออกจากนอกวัดมา เลยไปทางพู้น นาตัวนั้น นาเรา มัดข้าวซอยเลา กาดพี่น้อง มัดข้าวซอยแล้ว เราไปตัดข้าวให้ ไปมัดข้าวบ่าวใหญ่บ่าวใหญ่ไปตัดข้าวให้ จักตาย จักตายแปลงบ่ทันแล้ว ห้อมแล้วบ่ นี่นี่ของเจ้าเบิดแต่ว่า แม่นบ่บ่ ยังหลายเติบเนาะ ใช่อันนี้ พุ่น โอ้ นี่ก็กำลังย่างไปเนาะ พูนอยู่พุ่นปลายหน้าพุ่นเนาะ มาใส่ จากแล้วเขาไอ้กี้แล้วส่งมาให้รถตำรถรถกับรถสิบล้อเขาไปต่อบัตร ตายคนหนึ่ง หลานสาวอยู่ อยู่ ชลบุรีอยู่ อยู่ไทย ไปต่อบัตรแล้ว เกิดอุบัติเหตุรถตำ เออรถตู้ไปตำกับรถสิบล้อเสียชีวิตคนหนึ่ง เหลือนั้นก็บาดเจ็บเข้าโรงพยาบาล ที่ได้ชีวิตบ่แน่นอน ไม่มีหยังแน่นอน บ่ฮู้ว่าวันเกิดบ่ฮู้วันตาย บ่ฮู้อนาคตล่วงหน้า จักมันสิเป็นแนวใด ชีวิต เห็นหน้า ยามมื้อเช้าจั่งว่ายัง ใช้ชีวิตบ่ประมาท เราเพราะว่าเราบ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดหั้นนะ แต่ว่าเฮ็ดปัจจุบันวันนี้ให้มันดีที่สุดก็พอ ก็ ใช้ชีวิตให้มีความสุขอิหยังประมาณนี้นะเนาะ พี่น้องเอ้ย อ่ะ ก็ถือว่า ออกไปนำเนาะ ถ่ายบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ทุ่งไร่ทุ่งนาอันนี้บ้านใหญ่เนาะบ้านเวียนตก ภาษาบ้านเราว่าเวียนเวียนตกตะเวนตก แต่ก็กับบ้านหางโลงคือกันแต่ว่าเป็นเป็นคนละเบื้องเนาะ ข้าพเจ้าอยู่เบื้องตะเวนออกเพิ่นอยู่ข้างเบื้องตะเวนตก อ่ะ อยู่มาได้เดหน้าบ่าวใหญ่ ย่างไปเรื่อยเลย มัดข้าวให้เพิ่น บ่ได้หากันนะ บาดเขาบาดเฮาพอได้พึ่งพาอาศัยกันบัดนี้ ก็ติดต่างหาเพิ่นแหน่จ้างเพิ่นแหน่บางเทื่อก็ ก็เลยอาศัยเลาเนี่ย บ้านเมืองเราเอง บัดนี้เลาตัดแล้วแล้วเหลือแต่ยังแต่มัด เนาะ พอดีเลาแล้วแล้วเลาก็สิไปตัดให้ เพราะว่าจักรเรามันตาย จักรเราตาย โอ้บรรยากาศกำลังดีเนาะพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ ข้าวเขียวข้าวสุกเหลืองเต็มทุ่งไร่ทุ่งนา ดี ขนข้าวพี่น้องจักหน่อยก็สิแล้วแล้วจักหน่อยนี่ ยังบ่หลายปานใด คือว่า ตัดแล้วแล้วก็ยัง มัดแล้วก็ขนกองไว้เนาะ เตรียมปั่นเตรียมพัด แดดเป็นแดดเข้าร่มแล้วโอ้มีแรงวับเลย ได้กินน้ำเย็นๆ โอเคพี่น้องสู้ต่อบัดนี้ อ่าตอนนี้เราก็ขนข้าวพี่น้อง แดดจ้าขนาด ขนข้าวเมื่อยเติบ อยู่คนละหลักพี่น้อง
อย่ามาถ่ายนะ เฮ็ดเวียกบ่มัน
ผู้แล้วก็มีผู้ยังบ่ทันแล้วก็มีผู้ผู้แล้วแล้วก็มันบ่ทันได้ปั่น ข้าวเราเนาะ อันนี้ยังบ่ทันสุกแรง บรรยากาศนั่งก็มีแรงอยู่ของกกว่า ฮ่าเมื่อยพี่น้อง จักหน่อยก็แล้วแล้วขนแล้วก็แล้วกลับ
ว่าหยานะก็เขานะ คนใดใครเนี่ยคือคือให้ยาว
ปลาหมึกพี่น้องปลาหมึก
พอก็เห็นนะเพหาเพหาว่าบอกว่า นะ
บรรยากาศเด้อนี่เด้อ มื้อนี้มีพระฤาษีผู้ทรงฤทธิ์ มากินน้ำไหนได้ ให้โชคให้ลาภให้มานได้ร่ำรวยกันเบิดสุผู้สุคนได้อยู่ดีมีแห้งได้ อ่า ถือเลขหกตัวได้สิบหกตื้อพุ่นนะ อืม พระฤาษีผู้ทรงฤทธิ์นี่นี่นี่ศิษย์พระฤาษีนี่ขาขวาอันนี้ขาซ้าย เลขาสังกะรี อันนี้ลูกของพระฤาษี อืม เจมนี่โว้ยกินกุ้งหลายเด้อเจมกุ้งเบิ่งโซ่กุ้งเบิ่งน้อย เยอะ น้อยโอ้ยสมลำเต็มปาก เต็มแดด หัวหน้าบูนนี่โว้ยคำใหญ่เด้อเว้ย เกี่ยวฮ้อนเด้อมาเด้อ กินแล้วก็ลงเกี่ยวมัดเขาตื้อมี มือแรง <laughs> พักอยู่นี่นี่ สายครับพรเบิง นี่ส่งฮอดเมืองไทยบ่ได้นี่บ่ได้ธรรมดาได้นี่หลาย สบายดีพี่น้อง หลังจากที่เฮากินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ เฮาก็ไหลมาลงเฮ็ด สืบต่อเวียกงานเก่าเนาะ กะตัดข้าวแล้วก็มัดข้าวขนข้าวคือเก่าเนาะมื้อที่สองแล้วนะที่ว่าเฮา ว่านนี้และมื้อนี้และสิคุ้มอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อบ่ฮู้ว่าสิแล้วมื้อใดแต่คาดคะเนได้ว่า ประมาณมื้ออื่นถ้าบ่แล้วแท้ๆแม่นมื้อฮื้อเนาะ ให้มันแล้วเนาะ นี่ก็ ค่ำแล้วค่อยค่ำยามแลง อ่าเริ่มมืดเริ่มค่ำกันแล้วสิได้คุ้มให้มันแล้วต่อ อ่าเพราะว่าสิได้ฟ้าวกลับปากเซเนาะ ทางหลังนั่นแม่น ไก่แก้วสาวลาวใต้เนาะแล้วก็ แขกแก้ว สาวลอนโลงเนาะ นี่ก็บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาค่อยค่ำยามแลงพี่น้อง ฟ้าวเฮ็ดก่อนฟ้าวมันสิค่ำแล้วพี่น้อง ในนั้นขี่รถไถมาก็คือเสียบูนเนาะเสียบูนหางนอนโลงเนาะ พูน ขับรถไถมาขนเขาเนาะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะ อ่ะก็ถือว่าสำหรับมื้อนี้ก็ ก็หยุดพักไว้ส่ำนี้เนาะขนเขาแล้วก็สิได้ กลับเตาขึ้นเมื่อ มื้อหน้าจั่งสิมาสืบต่ออีกเนาะ
แม่นหยังวะ